ท่านครับ ร้านกาแฟบ้านแพงโกโก้ซิกโทรมาครับ
โกโก้ซิก
ใช่ครับท่าน
ฮัลโหลครับ ทดสอบพนักงานให้แต่งตัวเป็นผีบ้า โอ้ยมันเมียนหัวจันครับผมครับว่ากูจะกล้าไหมกูทำเพื่อเงิน
โอเคครับท่าน
ให้กูแต่งตัวเป็นผีบ้าเข้าไปสบายดีน้ำตกละลานตาสวนยาเขียวขจีมะเขือเทศพันธุ์ดีมาไหว้แม่นาคีขึ้นถ้ำนาคีถิ่นนี้คืออำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมผมรับงานมาให้ปลอมตัวเป็นผีบ้าเข้าไปในร้านกาแฟโดยที่ให้พนักงานนี่ไม่รู้จะลองใจว่าพนักงานของแกนี่จะปฏิบัติกับลูกค้ายังไงผมก็ว่าคิดว่ากูกล้าไหม
ก็ต้องลองอ่ะท่าน
ตามไปดูครับ กูว่าคืนตังค์เขาดีกว่ากูอายคนมา กูไม่กล้าวะ ฮะ
ลุยเลยครับท่าน
ให้กูนุ่งกระสอบอีก ไปกันใหญ่เลยกู แต่กูไม่ขอถอดแมสนะกูอายคน
บ่แม่นเจ้าชายดูไบแต่อายเป็นผู้บ่าวกินใบหนุ่มยอผู้ไทยอำเภอบ้านแพงนครพนม บ้านอายบ่มีบ่อน้ำมันบ้านอายมีแต่บ่อบาดาลชายาหนุ่มกระสอบปานอย่างล้อบานหากินแต่เหล้า
รับบิงซูป่ะครับผม
ฮะ
เอาบิงซูป่ะครับผม
โอ้ผมไม่กินปิ้งงูครับ
บิงซูครับผม
โอ้บิงซู
ครับผม
นึกว่าปิ้งงูปกติกินแต่ซัวงู เอาบิงซูกับ ชาเขียวครับ
ครับผม
ผมเอาโกโก้ครับ
ครับผม ครับ
ช่างช่าง ตู่นั้นเขา เขาแนมมา
อะไรนะท่าน
เขาแนมมา
เขาแนมมา
ครับผมชาเขียวครับผม
โอ้รวดเร็วทันใจ
ครับท่าน
เหมือนเตรียมกันไว้ มึงว่าเขาจำเราได้ไหม
ไม่รู้ครับท่านเขายังจำเราไม่ได้จำเราไม่ได้นะครับ
ถ้า ถ้าถ้าจะจำได้ก็จำพวกกระสอบเนี่ยกูดูแล้ว
ใช่ครับท่าน ครับ บรรยากาศดีนะท่าน มาท่านซัวงู
สัวงูบิงซู
เอาหรอบิงซู
เอาบิงซู ครับผม บริการดี บริการ สงสัยยังจำเราไม่ได้
ครับท่าน
เขากินจังไหน กูกินไม่เป็น
ตักโมมเข้าปากเลยท่าน
มุมนะ
โมมเลย
มุมนะ
ได้ท่าน นี่ไงท่านเขาแถมบางแงวมาให้ด้วย
เงวอะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ลิ้นจี
ลิ้นจี่
ช่าง
ได้ครับท่าน
ไม่ใช่บูดวะเริ่มมีกลิ่นแล้ว
ว่ากินกระสอบป่านท่านนั่นแหละ
มึงดูถูกกูจะชัด อืมอร่อย
กินเลยท่าน
สงสัยกินกระสอบกูนั่นแหละ
แหม
เข้าปากกูหมดแล้วผม
ว่างๆเนี่ยผมจะพาท่านไปตัดผมบ้างนะ ทิชชู่ไหมครับท่าน
ฮะ
ทิชชู่ไหม
ทิชชู่เลยไม่สะอาด
ผมจะไม่บอกใครท่าน
ช่าง
อะไรท่าน
ทำไมช้อนร้านนี้มันใหญ่จัง
เขาไม่ได้เรียกช้อนท่าน
หืม ทำไม
ที่ใส่เขาเป็นแบบนี้
บอก เรื่องกูบ้านนอกเออ พูดถึงก็พนักงานร้านนี้บริการดีเนาะ
ครับท่าน
ครับโอ้สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีครับโอ้
ครับผมโอ้ยินดีครับที่ท่านได้มาครับผม
ครับผม อาจารย์ที่โทรหาผมใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
โอ้
โอ้ขอบขอบคุณหลายๆครับเป็นที่ไหนครับไอ้พนักงาน
ครับก็ โอโอเคครับ ก็บริการดีอยู่ครับอ่าไอ้นี่ก็อร่อยแต่ผมว่ามันมันน่าจะจำผมได้ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วผมว่า
ครับผม
ครับจำได้เดินทางเข้ามาแล้วครับ
<laughs> ครับก็
มึงก็ให้กูแสดงอยู่ตั้งนาน ขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับผมแซ่บแซ่บแซ่บครับครับ
ครับผมครับผมครับผมขอบคุณมากครับที่แวะมาครับผม